ทุกคนคะล่าสุดได้มีคำสั่งในการห้ามขายหยุดจำหน่ายมือถือ Oppo แล้วก็ Realme ตั้งแต่วันนี้ พร้อมกับให้มีการขีดเส้นในการเยียวยาผู้เสียหายที่เกิดขึ้น ภายหลังจากที่กสทช ค่ะได้มีการเรียกผู้แทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสองค่ายดังกล่าวนี้ ได้มาพูดคุย เกี่ยวกับกรณีที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันสินเชื่อในโทรศัพท์มือถือตั้งแต่โรงงาน คือติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ปรากฏว่าตัวแทนผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเนี่ยเขายอมรับนะคะว่ามีการติดตั้งตั้งแต่โรงงานจริงๆ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือ และก็ไม่ได้ขออนุญาตธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นมือถือที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา เบื้องต้น กสทช ก็เลยมีการสั่งให้หยุดขายโทรศัพท์มือถือดังกล่าวนี้ก่อน พร้อมกับให้ทางตัวแทนผลิตแล้วก็ผู้แทนของการจัดจำหน่ายเนี่ยได้ไปดูแนวทางการเยียวยาผู้เสียหายค่ะ ว่าจะชดเชยเยียวยาผู้เสียหายอย่างไร ให้ส่งแนวทางนี้กลับมาที่กสทช.